ผมไปอ่านตัวเลขที่เขาประกาศชัดเจนว่ารัฐจะมีรายได้ปีละ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านถึง สามหมื่นเก้าพัน ล้าน ฟังดูผิวเผินเหมือนเยอะ เขาบอกนี่คือภาษีที่คาดว่าจะเก็บในแต่ละปี ถ้าพี่น้องเจาะลึกเข้าไปจะเห็นว่า แต่เขาบอกว่าตัวเลขที่คาดว่าจะได้เป็นภาษีจากกาสิโนตกประมาณ สามพันสองร้อย ล้านเศษ พี่น้องคุณเอากาสิโนมาลง คุณได้ภาษีปีละ สามพันสองร้อย ล้าน มันยังน้อยกว่างบซอฟต์พาวเวอร์อีก คุณผลาญงบซอฟต์พาวเวอร์ต้อง ห้าพัน ล้าน แต่คุณบอกคุณเอากาสิโนมาลง คุณคาดว่าจะมีรายได้ปีละประมาณ สามพันสองร้อย ล้านจากภาษีของกาสิโน มันจิ๊บจ้อยเกินไปไม่คุ้มค่ากับความเสียหายที่เกิดขึ้นกับชาติบ้านเมือง คุณคิดได้ยังไง คุณเอาตัวเลขนี้มาบอกประชาชนได้ไง คุณอย่าคิดว่าประชาชนโง่ เพราะคุณน่ะโง่ ถ้าคุณเอาตัวเลขโอ้เป็นล้านล้านให้ประชาชนตาโตเนี่ยมันพอรับได้ คุณเขียนชัดเจนว่า สามพันสองร้อย กว่าล้านเนี่ยมันน้อยมาก มันไม่ควรจะมีกาสิโนเลยเมื่อเทียบกับภาษีที่เราเก็บได้แค่ สามพัน กว่าล้านใช่ไหม คนเป็นนายกรัฐมนตรีคิดได้แค่นี้พี่น้องควรจะจบแบบไหนครับพี่น้อง อุ๊งอิ๊งต้อง อุ๊งอิ๊ง อุ๊งอิ๊ง